สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาหาปักเบ็ดกันเนาะพี่น้อง ลองปักเบ็ดมื้อเว็นเบิ่งเนาะ ตอนกลางวันเนาะพี่น้อง ว่าอีมีตัวบ่ ใส่เหยื่ออีฮวกครับ ลูกอ๊อดเนาะ เดี๋ยวผมไปลองปักไว้เบิ่งครับ ว่าตอนกลางวันปลาอีกินหรือบ่กินเนาะ นี่คือไม้ที่เฮาอีใส่ครับ เป็นหนองน้ำเนาะ วิธีเกี่ยวเหยื่อลูกอ๊อดครับ เกี่ยวตรงโคนหางเนาะพี่น้อง แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เราก็นำไปปักได้เลยเนาะ วิธีการใส่ก็ง่ายๆ เนาะพี่น้อง เสียบลงไป ให้ลูกอ๊อดมันอยู่ปิมน้ำเลยเนาะ แล้วมันก็ลอยน้ำอยู่แบบนี้ครับ เวลาปลาเห็นเหยื่อมันก็อีวิ่งเข้ามาฮุบกินเนาะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นพร้อมกันตอนเย็นครับ บรรยากาศตอนค่ำๆ ครับ พาพี่น้องมายามเบ็ดเนาะ ใส่เบ็ดมื้อเว็นเนาะพี่น้อง ตอนกลางวันเนาะว่ามันได้กินบ่กินครับ เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันครับ ว่างเปล่าเนาะพี่น้อง บ่ติดเลยครับ หลังนี้ก็บ่ติดเนาะพี่น้อง บ่ติดจักหลังเลยครับ เดี๋ยวผมจะใส่หิมไว้ซะนี้เนาะ มื้อเช้าผมค่อยมายามเบิ่งเทื่อนึงครับ พาพี่น้องมากู้เบ็ดแต่เช้ากันครับ มีแต่เบ็ดกับเหยื่อเนาะพี่น้อง หายเบิดเลยเนาะ ติดแล้วเนาะครับพี่น้อง พาด ติดแล้วครับ ติดแล้วครับ สวยๆ ครับ มาสวยแด่เนาะพี่น้อง ฟ้าเริ่มแจ้งแล้วเนาะครับ ปลามันคือที่อันนี้เบิดเนาะ แจ้งมามันก็หืดออกเนาะพี่น้อง เข้าดูมันครับ โอ้ หลังนี้ก็บ่ติดเนาะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมเก็บเบ็ดก่อนเนาะ สรุปผลงานเราได้ปลาอยู่เนาะพี่น้อง ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งครับ พอได้ป่นเนาะ ใส่มื้อเว็นอย่าหาทำเนาะพี่น้อง คันตรงใดปลาบ่สุมแท้มันบ่กินเนาะ อย่าหาเฮ็ดครับ